บอกเด้
ฮะ?
ข้างห้องบอกว่า 22.
ข้างห้องบอกว่า 22 22 21. ປ່ຽນໂຕແລ້ວທຸກຄົນ ປ່ຽນໂຕແລ້ວ. ເຂົານຳ 10 ເຂົາ 18 ເຮົາ 16.
ເປີດສຽງບໍ່ໄດ້ປະ?
ມາກິນແກ້ຄຽດ. ຫົວໃຈ <laughs> กิน เครียด ไม่ ไทยได้แล้ว ไทยเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว สุดยอดไทยเฮา เชียร์สองคนนะตอนนี้
เอาหน่อย เอาหน่อย
เออ
โอเค สวย
ไป
หยอด หยอด
ไป หยอด นี่ หยอดได้แล้ว โค้ชยิ้ม 18 18 แล้วทุกคน
ບາດນີ້ກໍ 19.
19. ไปเรื่อยๆ ทุกคน
ຕີລູກນີ້ແຮງເລີຍ.
ຕີແຮງ ເຂົາຫຼິ້ນແບບອັນນັ້ນເລີຍອະ. ไทยนำนะ รอบนี้ต้องได้ไทยนะ ไทยต้อง 19 นำเขา นำเขา นำเขา
ເຊຍລະ.
ນີ້ ລໍລາລົງມາເສີບເລີຍ. ສູງ 150 กว่า
ທຳມະດາ.
เออ เออ เอ
19 ແລ້ວ 19 ແລ້ວ.
ไม่ บอกแล้ว ไทยต้อง 19 19.
ต้องขอเวลานอกก่อน
ขอเวลานอก
สูสีเกินไป
โอ้ย อีกแล้วนะ เขานำอีกแล้วทุกคน เขานำอีกแล้ว 20 ต่อ 19.
ເປັນແບບນີ້ຕັ້ງແຕ່ 15 15 16 16 17.
ໂອ້ ເຂົາແບບຫຼິ້ນບອນບໍ່ພຸ ເຂົາເຮັດແບບ ນີ້ ນີ້ ຜູ້ນີ້ນີ້ ເລ່ນລໍລານີ້ ໂອ້ ສຸດຍອດ ເຂົາຫຼິ້ນແບບ
ออกไป
แน่ ได้แล้ว เสิร์ฟออก เสิร์ฟออก ทีมเขาอะ ส่วนมากเสิร์ฟออกหนึ่งเนาะ แล้วกะเสิร์ฟบ่ข้ามหั้นนะ สอง นี่ 20 20 แล้ว กิน
ออกไป
อ้าว เราก็ออกทุกคน ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
21 21 บอกแล้วไทยของเราต้อง ตามติดๆอย่าให้เขาได้
มีมองลง
ปัจจุบันนี้เชียร์ข้างห้องบอกตลอด อ๋อบอก23กับ23เนาะ
ไปสปอยซะละ
ข้างห้องกันนี่รู้เบิดเลยนะ เฮ้ย เครียด เครียดจักหน่อย เอาน้ำมาให้กินนะ บ่อยากลุกไปใส่ตอน <laughs> บ่อยากลุกจากหน้าจอเลย24 24 24
24แล้วข้างห้องบอก
ข้างห้องบอก24นั่นมาแล้ว โอ้ท่าเต้น ท่าเต้นท่าเต้นเชียร์ โอ้
ถ้าก็มาแซงไปปลาย
ไง
ลูกเดียวลูกสุดท้าย ปิดเกม ปิดจบ ปิดจบแล้วกลับบ้าน
บอก
ตาเบิ่งข้างห้องบ่
ข้างห้องบอก
เงียบแสดงว่าบ่ได้
อ้าว แฟนอ่านข้างห้องถือข้างห้องเงียบแสดงว่าบ่ได้ว่าซั่นแม่นอะดี เอ้ย ข้างห้องบ่บอกรอบนี้
จบเกมข้างห้องบอกว่าชนะแล้ว
ข้างห้องบ่ชนะ อ้าว แม่
เรียบร้อย จบเกมปิดจบ ปิดจบแล้วกลับบ้าน ยังเหลืออีกเกมหนึ่ง
2-1 เซต